นิทานกตัญญูร้อยเรื่อง เรื่องพญาแร้ง ขโมยเสื้อผ้าอาภรณ์ตอบแทนคุณของเศรษฐี ครั้งอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาแร้ง ปกครองฝูง และเลี้ยงดูมารดาบิดาอยู่บนภูเขาคิชะ ต่อมาคราวหนึ่ง เกิดพายุฝนขนาดใหญ่ ตกหนักและตกนาน พวกแร้งไม่มีสถานที่ต้านทานฝน จึงบินจากที่นั้นมากรุงพาราณสี ลงพักที่ใกล้กำแพงและคูเมือง แร้งทุกตัวต่างมีเนื้อตัวเปียกสั่นเทาด้วยความหนาวเย็น ขณะนั้น เศรษฐีชาวกรุงพาราณสีกำลังเดินออกจากประตูเมือง เพื่อจะไปอาบน้ำ มองเห็นฝูงแร้งกำลังยืนตัวสั่นกันอยู่ เศรษฐีเกิดความกรุณาจึงก่อไฟให้ผิง จากนั้นให้คนงานใช้เนื้อโคล่อให้แร้งไปอยู่ใกล้กับสถานที่ที่ทิ้งซากโค ให้ทำเพิงกั้นฝนไว้ ไม่นานฝนก็ตกทั่วกรุงพาราณสี เมื่อพายุฝนสงบ ท้องฟ้าแจ่มใส ฝูงแร้งซึ่งมีร่างกายอบอุ่นแข็งแรงแล้ว บินกลับภูเขาคิดช้า พญาแร้งประชุมปรึกษากับฝูงแร้งว่า พวกเราได้รับความช่วยเหลือจากเศรษฐีกรุงพาราณสี พวกเราไม่มีใครเป็นอะไรไปในระหว่างพายุฝนเกิดขึ้น พวกเราควรตอบแทนเศรษฐีบ้าง ตั้งแต่วันนี้หากแร้งตัวใดพบเห็นผ้าอาภรณ์อะไรดีๆ ก็พึงคาบผ้านั้นไปปล่อยลงที่เรือนของเศรษฐีเถิด นับตั้งแต่วันนั้น พวกแร้งก็แอบสังเกตมองผ้าอาภรณ์ที่พวกมนุษย์ตากหรือผึ่งไว้ที่ราวตากผ้า เมื่อพวกมนุษย์ไม่เห็น พวกแร้งก็แอบจิกคาบผ้าบินไปทิ้งลงเรือนของเศรษฐี เศรษฐีรู้ว่าเป็นผ้าที่พวกแร้งขโมยมาให้ จึงให้คนจัดเก็บไว้ ประชาชนถูกขโมยผ้าบ่อยๆ ก็เฝ้าสังเกตจนรู้ว่าเป็นฝีมือของพวกแร้ง จึงรวมตัวกันไปร้องทุกข์แก่พระราชาว่า พวกแร้งกำลังปล้นเมือง พระราชาทรงพระปรีชา ตรัสสั่งให้ช่วยกันวางกับดัก เพื่อดักจับพญาแร้งให้ได้ ถ้าจับได้ก็จะได้ผ้าและสิ่งของต่างๆคืนทั้งหมด ประชาชนพากันวางบ่วงและตะข่ายไว้ตามราวตากผ้า ไม่นานก็สามารถดักจับพญาแร้งได้ แล้วนำตัวพญาแร้งไปถวายพระราชา วันนั้นเศรษฐีกรุงพาราณสีกำลังเดินทางไปเข้าเฝ้าพระราชาพอดี เห็นพวกมนุษย์นำตัวพญาแร้งไป ก็จำได้ว่าเป็นแร้งจ่าฝูงที่เราเคยช่วยไว้ จึงติดตามเข้าเฝ้าพร้อมกัน ประชาชนนำแร้งถวายให้พระราชาทอดพระเนตร พระราชาตรัสถามแร้งว่า พวกเจ้าขโมยผ้าของชาวบ้านชาวเมืองไปจริงหรือ พญาแร้งทูลรับว่า จริงพระเจ้าข้า ตรัสถามว่า พวกเจ้าเอาผ้าไปให้ใคร ทูลตอบว่า นำไปให้เศรษฐีกรุงพาราณสี เพื่อตอบแทนคุณที่เศรษฐีเคยช่วยชีวิตพวกเราไว้ พระราชาตรัสเรื่องที่ทรงสงสัยว่า ธรรมชาติของแร้งนั้น สามารถมองเห็นได้ไกลถึง100 โยชน์ เหตุใดเจ้ามาใกล้ตะข่ายหรือบ่วงแล้ว เจ้าจึงมองไม่เห็นเล่า พญาแร้งทูลตอบว่า เมื่อใดที่สัตว์จะพบกับความวิบัติ หรือจะเสียชีวิต เมื่อนั้นถึงสัตว์จะเข้าไปอยู่ใกล้ตะข่ายหรือบ่วงก็จะไม่รู้ตัว พระราชาทรงเข้าใจคำตอบแล้ว ตรัสถามเศรษฐีว่า พวกแร้งนำมาให้ท่านจริงหรือ เศรษฐีทูลตอบว่า จริงพระเจ้าข้า ตรัสถามว่า ผ้าเหล่านั้นอยู่ที่ไหน ทูลตอบว่า ผ้าและสิ่งของที่พวกแร้งนำมาให้ ข้าพระองค์ได้จัดแยกจำแนกไว้เป็นอย่างๆ เช่น เสื้อก็จัดรวมกันไว้ เพื่อรอให้พวกเจ้าของมารับคืนไป ขอพระองค์โปรดปล่อยตัวแร้งนี้ไปเถิดพระเจ้าข้า พระราชาตรัสอนุญาตให้ปล่อยพญาแร้ง ส่วนเศรษฐีก็ประกาศให้ผู้เป็นเจ้าของสิ่งของมารับสิ่งของคืนไป คติสำคัญของเรื่อง การตอบแทนพระคุณเป็นเรื่องดี ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นก็คือ ควรเลือกวิธีการที่ดีด้วย